คาถาแก้โรคภัย ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก คาถาแก้โรค พระพุทธเจ้าท่านเคยบอกไว้ ใครเจ็บป่วยบ่อย ให้ท่องตามนี้ พระพุทธเจ้าท่านเคยได้รักษาโรคให้แก่พระที่ป่วย มีคาถาแก้โรคภัย โรคเวรโรคกรรม ใครเจ็บป่วยบ่อย ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องตามคาถานี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รับรองสุขภาพจิต ชีวิตดีขึ้นอย่างแน่นอน นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกลัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุททิเสนา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโยวินาศสันติ สาธุ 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 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายเฮอร์เบิล สามสิบ แคปซูล ราคาพิเศษ สอบถามได้ทางโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สาม เก้า เก้า หนึ่ง